ยูจากช่องแม่บ้านเจ้าปัญหานะคะ วันนี้ยูก็มาแนะนำนะกระติกเก็บอุณหภูมิDacre นะ ซึ่งของ Dacre เนี่ยนะ กระบอกเก็บความร้อนความเย็นนะกระติกเก็บอุณหภูมิสแตนเลสเก็บอุณหภูมิได้ 24 ชั่วโมงนะ แต่จากที่ยูทดลองใช้แล้วนะทุกคนโหยเก็บได้ 2 วัน คือ 48 ชั่วโมงได้เลยนะ น้ำแข็งอยู่แบบว่าโห2วันอะ เก็บได้ทั้งร้อนทั้งเย็นเลยนะ ทนทานป้องกันการรั่วซึมนะ วิธีใช้ก็ใช้ง่ายมากนะ แค่กดปุ่มนะ ก็คือสามารถเทน้ำแล้วก็มีฟิลเตอร์ในการกรองเวลากากชานะ หรือเวลาที่เราแบบว่าพกเป็นน้ำซุปทุกคนทำเอาแกงจืดนะใส่ไว้นะ คือเหมาะมากเลยจะพกพาไปแบบจะใส่แกงจืดจะใส่น้ำผลิตจากสแตนเลส316นะ นี่คือวันที่2นะทุกคน คือ5โมงเย็นวันที่2วันที่2แล้วนะ น้ำแข็งเหลือขนาดนี้ โอ้ไม่ต้องบอกต่อ